แสบไปตามมานี่ โทรไปหาคุณ
สวัสดีครับ channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ วันนี้บ่าวกึมสีมา ขุดแยกต้นบุกบ้านเนาะครับเนาะ ไอ้ที่บ่าวกึมปลูกไว้ปีกายนี่ครับ บ่าวกึมนึกว่าแต่พื้นสีบ่สอดมาแล้วเพราะว่าบ่าวกึมถมดินที่บ้านเนาะครับเนาะไอ้นี่เพิ่นเลยมาถมถือกันนี่ ถือต้นบุกบ้านบ่าวกึมบ่หันบ่าวไอ้ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันงอกเป็นต้นมาบ่าวกึมขุดหาบ่เห็นครับ หลงมอง เพิ่นก็เลยบ่าวกึมก็บ่ได้สังเกตเพิ่นก็ สอดขึ้นมาครับบัดนี้ บ่าวกึมต้องขุดแยกออกไปครับไปแยกออก เป็นหัวเป็นหัวแยกปลูกแยกปลูกไว้ขยายพันธุ์นะครับเนาะบ่าวกึมสิขยายพันธุ์ไว้หลายๆเลยครับ แล้วก็ขุดในๆก็ขุดแยกแล้วบ่าวกึมที เอาไปเฮ็ดคลิปแกงให้พี่น้อง FC เข้าเบิ่งเนาะครับเนาะ จัก ต้นหนึ่งก็พอนะครับเนาะแกงเอาเจาะบ่าวกึมสิเอาต้นไหน สองต้นนี้เอาต้นไหนต้นนี้ละ นะครับเนาะมาท่านแก่ดอก บ่าวกึมสีแกงหัวพื้นน้ำครับเพราะว่าหัวพื้นแกงได้บุกบ้านแกงได้ทั้งต้นแกงได้ทั้งหัว แล้วอย่างหนึ่งเฮาบ่ต้องต้มโดนคือบุกปลาครับเพราะว่า ปกตินี่บุกบ้านนี่พันธุ์บุกบ้านนี่กินสดก็ได้เด้ครับ เดี๋ยวบ่าวกึมสิกินให้เบิ่งเด้อตอนปอกล่ะที่สำคัญหัวพื้นก็แกงได้ครับแกงหัวกับต้นใส่กันเลยคือกันกับแกงเผือกหอมเผือกย่างเฮานี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวบ่าวกึมสิขุดแยกก่อนเด้อครับเด้อ จักสิขุดจังได๋ล่ะต้องค่อยขุดครับเพราะว่าเดี๋ยวถือต้นนี้หน่อยพื้นต้นนี้หน่อยพื้นหลายเด้ทั้งใต้อันที่ว่าท่านสอดนะครับเนาะ บ่ได้หัวดอก นี่แต่ต้นละคือวาน ต้นโป่งมันต้นหัวมันเน่าครับ มีไข่ขึ้นเน่าหมดเลย เปื่อยออกผุออก ทำมามันเดี๋ยวฟังไว้ ขึ้นก็ขึ้นบ่ขึ้นก็แล้วไป เดี๋ยวเสียวไปแกง หัวมันคือสีใส่บ่ได้ดอกแกงแต่ต้นก็แล้วกันนะครับเนาะ กินสดก็ได้เด้อครับนี่บุกบ้านพันบุกบ้าน เดี๋ยวบ่าวกึมสิชิมสดให้เบิ่งครับแต่ว่าบุกปลาจะไปหาเห็ดเด้ <laughs> ขั้นข้อได้ที่ แกงบ่นี่ไม่ไง
เอา
บุกนี่แหละ แกงต้นเดียวนี่แหละ ไม่ใช่
แกงอะไร
แกงใส่ปลาบ่
แกงหัวมันบ่
ต้นมันแล้วหัวมันก็กินได้เด้หัวก็แกงได้ แต่ว่าหัวมันอยากเน่ามันบ่คือบุกนั่นว่ามันบ่มันกลนบ่ถึงเวลาน้ำหลับปกติแต่ถ้ากินหัวมันต้องเอา คนหัวมันย่ำมันบ่ทันปงอันเป็นต้น อันนี้มันปงมันต้นเป็นต้นแล้วหัวมันสิเน่าดิเป็นหัวใหม่คือว่า
เป็นหัวไม้หรือมันหัวใหญ่
ดินมันถมมัน ดินอันนั้นวางควายเอาดินลงหัน
คิดเพื่อเห็นเหรอ
เดี๋ยวลองเบิ้งมันบ่หลายดอก ได้อยู่บ่หลายดอกหัว แกงจักหม้อน้อยนึงก็เอาตัว หัวมันเอาไว้ก่อน ต้นเดียว แกงจักถ้วยนึงก็เอาตัว <laughs> ใส่ปลาคอเพราะไรสดน้ำ
เลี้ยงหัวแล้วนะ
เดี๋ยวล่มเดี๋ยวล่มลูก
ตัวเดิน
อันนี้คือบุกบ้านเด้อครับเด้อ
นั่น
บุกบ้านที่บ่าวกึ่มเอาพันธุ์เขามาปลูกล่ะ
เมาเรานี่ เมาเราแล้ว
ว่าหันบ่าวกึ่มไปขุดตอนพื้นบ่ท่านโป่งเป็นต้น
เมาเราดิ
บ่าวกึ่มไปหาขุดจำมองบ่ได้
นั่นเมาเราเดิน
ขุดบ่พอ ว่าสิย้ายพื้นนั่นล่ะ วันนี้ฝนตกแน่ยังแน่พื้นก็เลยขึ้นมาเป็นต้นมาใหญ่แหละบ่าวกึ่มก็บ่ได้สังเกตได้เทื่อนะครับเนาะถอยขึ้นเป็นต้นแล้ว
เรื่องหวยเมาเรา ดึงมา ดึงมาบ่กินนะ
ย้ายปลูกจักปีจังไหนแล้วบ่าวกึ่มก็ขุดถึกหัวเล็กหัวน้อยพื้นเนี่ย บุกบ้านนี้ ปกติเรากินดิบก็ได้นะครับเด้อคือต้น ยังไงคือต้นทูนต้น อ๋อดิบเท่านั่นแหละ แต่ว่าก็ที่เป็นเมือกเมือกเนี่ยมันต้องล้าง น้ำถุงใสคืออย่างประมาณนั้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ จิ้มแปลกว่าล่ะ
แต่มาจีจกถึงจ้า แหมมันบ่ตรง
จางจะเร็วซื่อนะครับไม่ต้องจิ้มปลาไหม เกินทุนนะ ไปหากินอัน ที่กับพุกปลากันด้วย <laughs> คนละอย่างกันนี่ครับ บุกบ้านนี่คือ เขาต้องได้พันธุ์แหละเขามา แม่นแท้ๆว่าบุกบ้านนะครับ อันนี้เกิดน้ำปลาขึ้นมาได้ขั้นเลย อันนี้เป็นพันธุ์บุกบ้านครับ จางจะเร็วไปซื่อล่ะ เดี๋ยวว่าก็สิใส่หัวน้ำครับ ปาดเอาเน่าๆออกได้ดอกสักหน่อยนึง แกงจะถ้วยหน่อยนึง นี่ยังอ่ะลูกหือ กินดิบได้อีหลีติบ่าวกึม ก็ได้ละเนาะอันนี้พันธุ์บุกบ้านเด้อบ่แม่นบุกป่า บ่แม่นบุกข้างโคกบุกกระเดือ ต้นทุนไงยังวะ ต้นออดิบนะ จางเจียวเร็วมีความหวาน ถ้าไม่กินปลาร้าขึ้นแซ่บ ต้นนึงทำกันนี่ว่าเดี๋ยวมาละต้นนี้มัน ต้นน้อยๆหัวน้อยๆบ่กึม ขุดขาดเบิดยังเบิดแต่นี่หัวเพิ่นรีบๆเอามาปลูกใหม่ก็สิบ่ขึ้นบ่ก็บ่ได้เหลือต้นใหญ่ที่อยู่ข้างกันนะไว้ มาสู่ขั้นตอนการแกงกันครับบัดนี้ แกงบุกบ้านบ่มีหยังหลายดอกครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ต้มโดนเนาะบุกบ้านเพิ่นบ่คั้นครับ ตั้งน้ำเปล่าให้เดือดครับผม เดือดแล้วก็เอาเครื่องแกงใส่ลงไปโลดครับ จวดๆลงไปเลย เครื่องแกงมื้อนี้บ่าวกึมใส่เต็มสูตรเลยครับ ตะไคร้ข่าหอมแดงกระเทียมแน่ ขิงกระส่าย ใส่กะปิพร้อมเด้ ตะไคร้เกลือนั่นละ แกงตัวนี้แกงง่ายครับ แล้วก็บ่าวกึมสิบ่ใส่บักขามตัดเด้อครับเด้อเพราะว่า ต้นบุกบ้านนี่พื้นบ่คั้นเพราะฉะนั้นเราบ่ต้อง
ฉันนั่ง
เอาส้มตัดครับแกงซื่อๆนี่ละบ่ต้องแกงส้มมันเถาะ
ปลาสองตัวยุ่นเด้อ
ลืมปลาคอยคาแล้วปลาดุกเดี๋ยวเอาปลาใส่น้ำครับ
บ่ว่าเป็นปลาบ่ใช่ไหม
คั่วแล้วคอยคั่วใส่ถ้วยไว้แล้วพี่ นี่ครับเราเอาบุกใส่เลยครับ นี่ ใส่ไปพร้อมกันเปื่อยพร้อมกันแล้วครับเพราะเป็นหยัง ทั้งหัวทั้งต้นนี่ละ เดี๋ยวเด้อ
เงา
ปลาใส่ที่หลัง ต้มมันนี้จะข้าวครับ อันนี้ที่เปื่อย เปื่อยพร้อมกันละโอ้นั่นโดดนี้ละ ตอนหนึ่ง
ลงใจบ่ได้ไปเอาดอกไม้
รอเดือดขึ้นมาอีกพักหนึ่งอีกเทื่อหนึ่ง เราก็ปรุงเครื่องเอาปลาใส่ครับผม
ฮะ บ้ากับอันอยู่ใส่น้ำพุ่นละเนาะอยู่เทิงบ่อฟัง
แกงบุกบ้านแกงง่ายครับ บ่ต้องเป็นห่วงเรื่อง
ก็ทางนั่นดีปลาอยู่ข้าง
ความคันบ่ต้องย่านคันวันเถาะ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเลยครับ
บ่เทิงบ่อกว้างๆนั่นนะ
น้ำปลาใส่ลงไปครับผม
แอบไปจอ
นี่ นวดๆเติบ
แต่เทิงๆมันเลิก เพียงพ่อตกหลุมเนี่ยกับจมหลุม
เมื่อวานบ่าวกึ่มเฮ็ดจังซี่ล่ะ ไอ้กดมากจุดมากอันนี้กล้องไว้แล้วพัดเริ่มกดบันทึกซั่นแล้ว เฮ้ออ้าวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงอ้าวเลยไปฮอดอีกบ่อนนึง ก็เลยบ่ได้เห็นตอนปรุงรสมื้อนี้เพราะฉะนั้นมื้อนี้ต้องเบิ่งดีๆ <laughs> เห็นอยู่ดอกตอนปรุงนะครับเนาะแป้งนัวใส่ลงไปครับผม
เจ้ามาทางไหนเจ้าเออถ้า
ย่านบ่นัวแม่นบ่
ออกบ้านโน่น
อ้าว แป้งนัวกำลังสองบ่าวกึ่มก็มี รสดีครับไผบ่มักบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้อรสดีคือว่าพวกแป้งนัวนี่ บ่าวกึ่มกินก็ใส่ไปครับผม
ไปเฮ็ดหยังโอ้พากันหูหน้าอยู่ก็เลยพากันไปทั่วที
อิหยังอีกบัดนี้ ซ้ำนี่แหละครับรอขึ้นเดือดจักหน่อยเดี๋ยวเราค่อยเอาปลาใส่ที่หลัง รอให้ หัวบุกกับไอ้ต้นบุกไปเปื่อยเติบเนาะครับเนาะ ต้นบุกหัวบุกเกือบเปื่อยแล้วเราก็เอาปลาใส่เลยครับผมนี่ปลาดุกย่างดีมีไข่พร้อม ตรวจลงไปครับผม แกงใส่ปลาอย่างดีจะเฝ้าข้นครับเดี๋ยวสิข้าว เดือดขึ้นมาไหมแล้วเราก็ข้นปลา ให้ลงดีๆทั่วๆเนาะครับเนาะจะได้สุกทั่วๆกันรอให้ปลาสุกจังหน่อยครับเราก็จะเอา ผักขากับผักไก่ตูใส่เป็นอันเสร็จครับผม เดือดโดนแล้วเนื้อปลาสุกแล้วละคิดว่า นี่นะครับไม่ต้องต้มเปื่อยอะไรดอก เพราะว่าบุกบ้านเพิ่นบ่ขมสิพอบวบๆก็พอ เปื่อยบ่ละอันหัวเพิ่นนี่ เดี๋ยวซิมก่อนเด้อ ซิมหัวก่อน สู้ละ โอ้ยฮ้อน
โอ้ย
สุกครับพอละ ผักใส่ครับ ผักหยังเนี่ยผักขากับผักอีตูล่างเฮานี่นะครับใบมะกรูดแน่จักใบหนึ่ง เดี๋ยวให้บ่าวกึมเพาะพันธุ์ได้หลายๆก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิขายให้ดอก <coughs> พันธุ์บุกบ้าน แกงได้สบายไม่ต้องย่านขม กินได้หอดหัวครับผม กินดิบก็ได้ คือต้นทูนต้นออดิบเท่านี้ล่ะ บ่าวกึมบ่ได้กินโซ่ดอกเด้อครับเด้อมื้อนี้ เฮ็ดแล้วแล้วบ่าวกึมสิลาไปซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวตักให้เบิ่งครับ โอ้ยเดี๋ยวตึกแต่ต้นพักแท้ล่ะ บ่ทั่วบ่ก้นหลายเปื่อยอีกละปลาก็ได้ เอา เดี๋ยว ก็มันหยังเนาะบ่าวกึมก็ได้นี่ครับ เอา นี่ แซ่บๆเลยครับผม แกงต้นบุกบ้านใส่ปลาดุกนาครับผม เดี๋ยวซิมก่อนเด้อว่าบาปแล้วก็ได้ลืมซิมครับผม จางน้อยนึง
แกะออกแกะออกเอง
บ่าวกึมเฮ็ดกับข้าวสอบใส่เกลือเด้อครับเด้อมันค่อยนัวแซ่บ นะครับ เสร็จเรียบร้อยเด้อครับนี่ เอาตักให้เบิ่งอีกเทื่อนึง คลิปนี้บ่าวกึมสิลาไปทำนี้นะครับเด้อขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมแน่ กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำครับเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึม คลิปนี้บ่าวกึมสิลาไปทำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ตักให้เบิ่งยั่วๆจังหน่อยแซ่บๆครับ นี่ บ๊ายบาย